โอเค
สวัสดีครับผมเชฟโดดวันนี้มาอยู่ที่ร้านเจ้าสมุทร
ของผม
เอาเอาเอา
เอาใหม่ใหม่ใหม่สวัสดีครับผมกุ๊กขี้เมาผมวันนี้ก็ไม่มีเสียงมอไซค์เลยอ่ะหรือ
เอา เอาให้มันดูดีดูเย็นกันบ้างชีวิต
คือมาอยู่ คือวันนี้มาอยู่ร้านเชฟโนนะครับ หรือว่าร้าน เจ้าสมุทรหรือว่าร้าน
บ้านปู
บ้านปูไข่ดอง หรือว่าร้านหมดแล้ว
นะ
ยังอีกเหรอ
มีแต่กูไม่บอกเอ้ย
อ่าคือจริงๆเนี่ยเชฟโน้ตสวัสดีกันเลยสวัสดีกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือถ้าถ้าเกิดคนในวงการต้องรู้จักอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเท่าที่ได้ยินข่าวมา
ครับ
คือได้ยินเมื่อกี้แหละตอนมา
ไม่ คือเราเป็นซัพพลายเออร์ร้านอาหารแล้วกัน
อ่าเออค่ะ
ในหลักการเราเราทำทั้งร้านอาหารเราเองเราทำทั้งซัพพลายเออร์ร้านอาหาร
อ๋อ ก็คือส่งพวกวัตถุดิบที่เป็นของสดของทะเล
ใช่ตอนนี้มึงไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์แต่มีเสียงเครื่องสูญญากาศแทน
อ้าวไอ้หูเครื่องซีนแทน
คือไอเราทำธุรกิจอาหารทะเลเราทำตั้งแต่ต้นทางเลยเรามีเรือลอบเรือตกปลาเลย
อ่า ต้นทางนี่มาจากไหนต้นทาง บางนาตราด
ปลาปลา
พูดเล่นเอาใหม่เอาใหม่ก็คืออ่ะ
คือ ต้นทางของเรานี่คือเราปกติแล้วเราไปซื้อปลาไปซื้อตลาดมันมันยังไม่ต้นทางไง
อ่า ไป ไปซื้อปลาตลาดนี่คือเป็นแบบกลางเอ้ยทางสุดท้ายแล้ว
ได้แล้วก็เริ่มจากเรือเราเลย
อ๋อพี่ขึ้นไปตกตกปลาเองเลย
ตกปลาซื้อเรือตกปลาชอบตกปลาซื้อเรือตกปลา
อ๋อ
ชอบชอบขายปลาก็ทำบ่อปลาเลี้ยงปลาเอง
คือตกปลาแล้วมันเป็นบ่อเลี้ยงด้วย
ใช่แล้วเราก็มีเรือรอบไม่ใช่
เรือรอบคืออะไรเรือรอบ
เรือรอบก็คือ รอบเนี่ยคือปกติเนี่ยปลามันอยู่ทะเลป่ะเราไปจับมันนะบางทีมันก็ไม่กินเบ็ดไง
อ๋อ
เราก็ทำเป็นลูกกรงใส่เหยื่อหลอกลงไป
อ๋อ
มันก็ว่ายเข้ามาแล้วก็ดึงมันขึ้นมาเลย
ก็คือแบบทิ้งไว้เลย
ทิ้งไว้เลย
ประมาณสักกี่วัน
อ๋อส่วนมากทิ้งไม่เกินคืนนะ
ไม่เกินคืออ๋อให้มันวิ่งเข้ามาเรื่อย
แล้วเราก็เอาเรือเราเองคราวนี้เนี่ยพอมันเป็นวัตถุดิบต้นทางจากเราเองเนี่ยเราก็ใช้วิธีจัดการทั้งเรื่องแบบอิคิจิเมะแบบญี่ปุ่น
ๆเออเออ อิคิจิเมะ
เหมือนอีคืออีคือ
เดี๋ยวก่อนอิคิคือไม่ใช่ใช่
เออเหมือนอีคืออีคือเลย
อิคิจิเมะนี่อ่ะจริงๆถ้าเกิดบางคนไม่รู้นะคือมันเป็นการวิธียังไงถนอมอาหารใช่ไหม
คือมันคือวิธีการปิดชีพปลาแบบญี่ปุ่น
อ๋อ
คำว่าถนอมอาหารน่ะคือต่อจากนั้นหมายความว่าอิคิจิเมะคือการปิดชีพให้มันตายแบบไม่ทรมานเพื่อที่จะทำให้คุณภาพของเนื้อปลาเนี่ยออกมาดี
อ๋อ ครับ เหมือนสดใหม่ตลอด
ใช่เพราะว่า ปลาหรืออาหารทะเลโดยส่วนมากเนี่ยสิ่งที่มันมีเกิดขึ้นคือความคาว
ดีจากเริ่มต้น
มันไม่ใช่เริ่มต้นจากการเฮ้ยคุณได้ปลาสดมาตัวหนึ่งแล้วคุณเอ้ยทานแม่งสดแล้วคุณวางไว้แล้วอีกห้าชั่วโมงคุณมาส่งเขาบอกมันดีมันไม่ใช่
เนี่ยอ๋อมันมีวิธีการมากมาย
แต่เดี๋ยววันนี้สาธิตให้ดูนิดหน่อยสาธิตดูนิดหน่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องอีคิจิเมะไอ้เรื่องดึงเลือดออกนี่มันมีมีให้ดูใช่ไหม
เมย์เดี๋ยววันนี้จะให้ดูวันนี้ต้องมีให้ดู
อ่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยนี่คือปลาที่สมมุติว่าไอ้ที่จะขายทุกวันนี้คือพี่ไปตกเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราเอาความจริงคือความจริงเอาความจริงกูไม่ได้ตกเองทุกครั้งหรอก
<laughs> แต่
ความจริงให้ลูกน้องตกลูกน้องตกแต่เดือนนึงเนี่ยไปตกประมาณอย่างน้อยสุดก็สองครั้ง
แต่ว่าพูดให้ดูให้ดูดี อ๋อ
คืออยากแลดไง
อ๋อคืออยากออกจากบ้านว่างั้นเถอะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนี่ที่นี่มีทุกอย่าง
ยกเว้น
เมียเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
ยกเว้นสาว
ยกเว้นสาวนะนะ
เพราะว่าลูกเมียอยู่ตลอดนะครับ
นี่โฉมงาม
สมงาม รุ่นรุ่นเก่าแดงใช่ไหม
อินซีอินซีอินซี
อินซี
อินซีโฉมงาม
อืม
นี่คือเห็นไหมรอยเนี่ยคือรอยที่เขา
อ๋อนี่คืออิคิจิเมะ
อิคิจิเมะแล้วก็เขาเอาลวดแทงเข้าไปแล้วเราก็เอาเลือดออก
อ่า แล้ว แล้วถ้าเกิดอยากมากินอย่างเงี้ยสมมติว่ามาเลือกมาชูได้เลยใช่ไหมพี่หรือว่า
ชูเลย
เราชูได้เลยแล้วคุณดูนะเนี่ยคนจะคนจะมานะไม่ใช่แค่มากินข้าวอย่างเดียวได้คือมาช้อปปิ้งเป็น food market ก็ได้
ไม่คือเอางี้ร้านฝั่งเจ้าสมุทรเนี่ยคือร้านที่เราขายอาหารทะเลแบบออนไลน์
อ่า
ขายส่งกลับบ้านเหมือนกูไปตลาดที่หนึ่งฝั่งบ้านปูเนี่ยคือร้านอาหารที่เราขายซึ่งสินค้าทั้งหมดเนี่ยคือสินค้าของเราเราจะขายปลีกทุกอย่างไปอยู่ฝั่งก็ขายราคาหนึ่งเพราะว่ามีก็ทำบวกไปอยู่ฝั่งนี้คุณซื้อกลับบ้านคุณก็ซื้อไปเลย
อืม มีค่าทำค่าทำ อ๋อ
แต่เวลาคุณมากินบ้านปูคุณก็มาเลือกเจ้าสมุทรเลยว่าคุณอยากได้อะไร
อ่า
ว่าคุณอยากจะมีสินค้าอันไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป
สมมุติมาเลือกที่ฝั่งนี้ก็ได้แล้วก็ให้ให้ไปทำก็ได้
เลือกฝั่งนี้ ใช่แต่มันเป็นราคาฝั่งคุณอย่างเดียว
อ่ะโอเค
ก็อะไรว่าไปเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่วันนี้เนี่ยสินค้าสดเนี่ยเรามีทุกแบบโดยส่วนมากจะเป็นปลาที่เราตกมาปลาที่เราตกมาเนี่ยเวลาไออิคิจิเมะเนี่ยก็จะมีแบบนี้เขาจะแบบปาดปาดเหงือกออกไว้ให้เราแหละเอาเลือดออก
รู้เรื่อง อ่า เอาเลือดออกแล้ว
ตัวนี้ก็คือจะปาดเหงือกตัวเหงือกจะขาดแล้วก็มีเจาะรูหัวนี่เห็นไหมเอาลวดไล่เพื่อจะทำให้สมาชิกธรรมศาสตร์ใช่
อ่าที่ที่ เท่าที่ผมเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคือมันต้องรีดเลือดออกใช่ไหมพี่
จ้ะ มันต้องรีดเลือดออก
เพราะอะไรพี่เผื่อใครไม่รู้
คือคือวิธีการเก็บปลาเนี่ย
อ่ะ
ปลาเนี่ยมันจะเสียได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรจุลินทรีย์แบคทีเรียแบคทีเรียมันอยู่ในเลือด
อืม
การที่คุณเอาเลือดมันออกแปลว่าถ้าเกิดปลาชิ้นนั้นมันไม่มีแบคทีเรียอยู่โอกาสเน่าเสียมันก็จะน้อยลงเห็นคนเอชปลาไหม
เอ็ดปลาที่แบบเหมือนเหมือนเอ็ดเนื้อ
เออแต่การที่ทุกคนจะเอาปลาไปเอดก่อนที่ปลาจะเอาไปเอดได้ปลาตัวนั้นต้องถูกปลารีดเลือดออก
อ๋อ
พอถ้าไปเอดมันก็เน่าอยู่ดีแต่ทำไมเอ้ยมันเอดสิบสี่วันมันเอดสิบห้าวันยี่สิบวันมันบอกเอ้ยเอดยี่สิบวันได้
อ๋อ แต่การเอ็ดปลาคล้ายๆเกล็ดเลยไหมสุดท้ายก็คือต้องตัดรอบนอกทิ้งเพื่อกินข้างในมันอย่างเดียว
มาใช่เพราะว่าด้านนอกจะแห้งเหมือนกันเพียงแต่ว่าตู้เอชปลาความชื้นสัมผัสอาจจะต่างกันเขาอาจจะยังไม่ต้องถอดเกล็ดเพื่อจะถอดเกล็ดออกแล้วก็
อ่าโอเคคล้ายๆกัน อืม
ใช้งานได้เลยเพียงแต่ว่าพอยต์คือต้องการเอาดีไฮเดรตน้ำออกดึงความเป็นข้นยังเหลืออยู่ใช
ความชื้นจุลินทรีย์ที่มันนะ
่แต่ก่อนที่เขาจะทำงานได้ในในปลาเนื่องจากมันเป็นสัตว์ที่มีเลือดเยอะแล้วก็เนื้อค่อนข้างจะนิ่มเพราะมันตัวมันเล็กกว่า
อ่า
มันจะต้องไม่มีแบคทีเรียต้องเอาเลือดออก
อ๋อ
แล้วอย่างที่สองคือต้อง เอ่อทำให้เขาตายแบบเขาเรียกว่าอะไร perfect คำว่าตาย perfect ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมึงโดนเจาะปึ้งตายแล้วมันแบบจบ
แบบตายไม่หลุด อ่าอ่าอ่า
การเอาลวดเนี่ยแทงเข้าไปในเส้นประสาทเนี่ยนั่นคือการทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว
อ๋อมันก็จะไม่ไม่รัด
คือบางคนจะตายแอ๊กเงี้ยเออรถยิงแม่งแอ๊กแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยแล้วมันก็เก่งเก่งเก่งอย่างเงี้ย
เนื้อมันจะไม่อร่อย อ๋อ
เหมือนนำตายเพื่อจะให้กรดอะมิโนมันแม่งหายไป
โอ้โหนี่คือแบบว่าไม่ได้ว่าทำกันแบบเล่นๆนะ
คือกูฟังเขามาจากอินเทอร์เน็ต
อ่ะ เมื่อวานผมก็อ่านมาเหมือนกัน <laughs> พูดเล่นคือเขา
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ คือเพื่อนไปญี่ปุ่นมาแล้วก็สอน
อ่าใส่ใจตั้งแต่การจับการฆ่าการเก็บ
จ้ะ
รวมไปถึงการทำเสิร์ฟทุกอย่างก็คือต้นหนึ่งในหนึ่งถึงร้อยเนี่ยคือไม่ได้ทำกันแบบสัวๆว่างั้นเถอะไม่ได้จับปลาขึ้นมาบั้งทอดไม่ใช่
อ่า เอางี้ตรงๆมาแปลภาษาไทยทำเอาหน้า
อ่าใช่
ทำเอาหน้าครับ
สร้างสร้าง story แหละ
จริงแต่ถามว่ากูมีกำไรไหมบอกเลยไม่
อืม
มันกำไรน้อยมากเพราะว่ายิ่งเราเรา คือวันที่เราทำเราก็อยากจะแบบเสิร์ฟเสิร์ฟสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ
ลูกค้า
กับคนตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดถึงไม่ได้เป็นลูกค้านะเพราะวันแรกเราทำเราเริ่มทำธุรกิจอาหารทะเลวันนี้เรามีบ่อปูของตัวเองเพราะว่าเราเออเราใช้ปูเยอะนั่นคือหนึ่งเหตุผลแต่อย่างที่สองคือพอเราใช้ปูเยอะเนี่ย
อ่า อ่า
ภรรยาผมอ่ะเป็นคนแพ้กุ้งเมื่อทีแรก
แพ้กุ้ง
เออเขาบอกว่ากินกุ้งวันหนึ่งเราไปเริ่มทำบ่อปูเรามีเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งในบ่อเมียไปกินกุ้งในบ่อไม่เป็นไรเว้ย
อ่า อ่าอ่า
เราก็ไม่รู้เฮ้ยว่ามันเกิดจากกับ
ฮะ
process หรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ใช่หมอ
หรือว่าเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของอะไรหรือเปล่า
อ่าอะไรแล้วก็ something สุดท้ายเราก็โอเคกูลองทำเองแล้วกันแล้วก็เพื่อนมาพี่น้องมาเราก็อยากจะให้กินแบบ
อ่า ให้ดีที่สุดอ่าโอ้โหนี่แบบว่านะเสียเขาเรียกว่าอะไรอะเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ให้มันดูเออไม่เสียหน้ากันน่ะ ใช่เรือเราไปยี่สิบล้านแล้วมึงยังขายปลาเท่านี้อยู่เลยมึงยังขายปลาเท่านี้เราไปยี่สิบ
<laughs> แต่อลังการจริงอลังการเฮ้ยแต่ผมเห็นเมื่อกี้ตัวอะไรใหญ่ๆแล้วเมื่อกี้ขอไปดูหน่อย
ไปครับชื่นชมชื่นชมวัวคุณน่ะ
ดูหน่อยดูหน่อย อะไรนะ
จับปลาไป
ให้ผมจับเอง
ช้อน ช้อนดูก่อนลองช้อนดูไอ้เหี้ย
เห็นได้เห็นบอกว่าของช้อนอันเท่านี้
ลองดู
ดูปลาดิ
ลองดูก่อน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าวัว
คนก็ยังไม่เห็นในกล้องว่าปลาตัวแค่ไหน
ไม่เขาไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เออเออเอาดันมาดิดันมา
กูนึกว่าวัว
มึงก็กลัวมันกัดไง
โอ้ตัวใหญ่อุ้ยตัวเหมือนวัวเหมือนลูกวัวดูดิ
เห็นตัวไหมเห็นตัวไหมเห็นไหมเห็นปลายัง
โอ้โหดูคีบดิ ตายนี่
เอาหลบไป
อันนี้คือปลาหมอใช่ไหมครับ
หมอเล giant Goliath grouper
ตายแล้ว
มันมีความแตกต่างกับปลาเก๋าโดยทั่วไปเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่หนังหนาและเนื้อเด้งเอ้า
นี่เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้ขี่เนี่ย
ดูพนักงานอยากรู้อยากรู้ดูดูพนักงาน
อ่าอยากรู้อยากรู้อยากรู้ครับอยากรู้
ทุกคนครับตากล้องหลบ ขอวุ่นวายนะครับดูนะครับรับรองนะครับน้ำกระเซ็นกระจาย
เปียกอีกูทีนี้
เปียกแน่
<laughs>
เฮ้ยมึงจะจับได้ไหมวะ นี่มันกัดเลยเห็นไหมดุจัดนั่นไงกัดตะวิ่งเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้วชีวิตชิบหายแล้ว
โอ้โห
ตะวิ่งฆ่าตลอดเลยอะ
หรือหรือ เราหรือเราต้องดูไหม <laughs> เราจะไม่ต้องดูไหม
เฮ้ยเราต้องถ่ายไว้เก็บไว้เป็นที่ระทึกเว้ย
<laughs> คือตัวนี้คือกินได้ด้วย ถ้าไซส์นี้กินอร่อยไหม
คือถ้าเกิดอยู่ในร้านเนี่ยไม่มีพวกความสวยงามอยู่แล้ว
เอาเพื่อเพื่อกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
แล้วไซส์นี้จริงๆใหญ่เกินไปที่จะกินไหมหรือว่าเนื้อมันจะอร่อยไหมพี่
คือที่เราขายไซส์เนี้ย
อ่า
ความความ ความสุดยอดของหมอเลยคือหนังมัน
โอ้
ไซส์ที่เกิดขึ้นไซส์เนี้ยโตมาสักห้าสิบโลเนี่ยคือไซส์ที่เวลาเราแล่ออกมาแล้วเนี่ยทุกคัดไม่มีหนังติด
อืม
แล้วโอเคคุณไปซื้อแบบหลักร้อยโลขึ้นไปเอาคุณซื้อร้อยโลขึ้นไปเนี่ยคือเนื้อแม่งหนาอันนี้
อ่า
คุณอยากกินหนัง
อ่าฮะ
แล้วส่วนที่เหลือ
ก็เป็นเนื้อแบบเนื้อแดงอย่างเดียวเลย
เออแล้วราคาต่อกิโลแม่งสูงมากซึ่งไซส์พวกนี้คือไซส์ที่เหมาะสมในการในการกิน
คือถ้าคิดภาพก็คือเป็นถ้าเกิดเดินไปร้านข้าวต้มปลาเมื่อก่อนจะชอบมีกระดูกปลาใหญ่ๆวางอะไรอย่างงี้นะ
อ่า อ่าอ่า
โลนึงขายเป็นเดือนเลยมั้งนะ
ร้านนี้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งห้าตัว
อันนี้หนึ่งห้าตัวปลาหมอ
ร้านนี้ ปลาหมอทะเลห้าสิบโล
โอ้โหตบได้ไก่นี่ห่าเลยเมื่อกี้
อื
ภาษามองหน้า
ไม่ทันไม่ทันบางทีก็อยากจะมงโม้กันบ้างเอ้ยมันดูหรูหราคุณก็แบบ
โอเคโอเค อ๋อมีข้าวต้มปลาร้านชื่อร้านอะไรครับข้าวต้มปลาชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านเก่ามังกร
โอ้
โอ้ย
ยโอ้โหดูดิตายห่า
ไปเดี๋ยวเราพาไปทุกคน
เหมือนลูกวัวเลยอ่ะตัวใหญ่มาก
เราไปแล่ข้างในกันคือตรงนี้แม่งแล่ไม่ไหวแม่งดิ้น
และตัวนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไปพาไปแล่
ใช่เหรอเอาตัวนี้เลยเหรอ
ไปลุย let's go
ยิ่งใหญ่มาก
อ่ะอาจารย์กล้าสาธิตปกติเห็นเขาใช้เข็มใช่ป่ะ
ปกติใช้เข็มแต่ว่านี่ตัวใหญ่
ไอ้ใหญ่จัดใหญ่จัด
ก็เลยต้องใช้
อันนี้ต้องใช้อ่าสว่านเจาะแล้วค่ะ
สว่านเลยฮะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นเข็มแต่เป็นเข็มขนาดใหญ่
นะ
แล้วกระดูกกระดูกเขาค่อนข้างจะแข็งมากแล้ว
อ๋อ
คืออย่าคิดว่ามันคือการทรมานสัตว์ อันนี้คือสิ่งที่ ทรมานน้อยที่สุดแล้ว
เพราะว่ามันจะตายภายในฉับพลันด้วย
มันจะมันโป๊ะเข้าไปเนี่ยมันตายเลย
อืมครับ
โอเค
หลังจากนี้คือคืออะไรครับการรีดเลือด
แต่นี่คือการอ่าอันนี้ยังไม่ได้รวดอันนี้คือเราเขาเขาตายแล้ว
ตายแล้ว
เราเราเริ่มทำการคลายกล้ามเนื้อก่อน
อ๋อ
เจาะเลยลูกดูนะพอเขาเข้าไปในกระดูกสันหลังเนี่ยอาการของเขาคือตรงนี้เขาตายแล้วนะเพียงแต่ว่ากล้ามเนื้อเขาอะจะกระตุกเห็นไหม
อืม
นอนเลยจับนอนนอนมึงเอามานอนแทงเออต้องง่ายกว่า พอเขาพอเขาพอเขาตรงปุ๊บอะกล้ามเนื้อครีบเขาจะกระตุกเนี่ยเนี่ยอันนี้คืออาการกระตุกของกล้ามเนื้อไม่ใช่แบบว่าปลาเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
อ๋อ
แต่นี่คือการทำกระตุกเห็นไหมเขากล้ามเนื้อเขาจะตุกสีเขาจะเปลี่ยนไหม
อ๋อสีเปลี่ยนเลย
สีก็จะเปลี่ยนอันนี้คือการทำให้กล้ามเนื้อเขาคลายตัว
อ๋อ
จับดินิ่มเลยตอนแรกมันแข็งมานี่นิ่มเลยนะ
ตอนแรกไม่ได้จับด้วย
เออมันตอนแรกมันแข็งนี่มันนิ่มแล้ว
แต่กระตุกงี้คล้ายๆไงรู้ไหมหลักการเดียวกันเลยนะแทงไปเรื่อยเดี๋ยวกระตุกเอง <laughs> ไม่ใช่ปลาแล้ว
ได้นะ
หยอกหยอก
เอาพอยังเอาเชือกออกทำเลยปาดคอก่อนลุยเอาขึ้นเขียง การปาดเหงือกปลา
อืม
มันจะต้องแบบคว้างเข้าไปในคออย่างนี้ป่ะความจริงในเหงือกมันมีสี่อันดูก่อนนะ
อ่า
เส้นเลือดใหญ่เส้นที่สามเนี่ยคือเส้นที่มีเส้นเลือดใหญ่อยู่เราต้องปาดตรงเหงือกนี้เลยให้เหงือกมันขาดงี้มา
อ่าฮะ อ๋อ
นี่คือให้มันเหงือกมันขาดงี้นี่ นี่พุ่งปี๊ดอย่างนี้เลยมา
เลือดกระฉูด
ใช่อ่ะกลับด้านคือมันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ปาดจาก การที่คว้านในคอเพราะว่าคว้านตรงใต้ใต้คอ
อืมอืม
มันจะทำให้น้ำอ่ะแม่งเข้าไปในท้อง
อืม
ปลาก็จะเสียได้เพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์ตัดเลย
อ่าทีนี้ก็เป็นการทำปลาแหละครับ อ่ามามาดูว่าเขาทำกันยังไงนะว่า วิธีการ การแล่เนี่ย
เลือดเยอะมากเห็นไหม
เลือดเยอะมาก
เยอะแบบเยอะมาไม่งั้นคุณจะไม่ได้วันนี้กินปลาที่รู้สึกว่ามันสะอาดเลยจนจนจนเป็น
สดจริงไงเป็นไงวันนี้ได้กินของดีสุดๆอะไรนะ
ปลาสดยังไงอะ ปลาสดยังไงอะ
เมื่อกี้แม่งไอ้เหี้ยหาเรื่องกูใส่กูจะใส่ใส่หน้าแม่งไรแม่งสดเกินไหม
เอาแบบนี้ เอาแบบนี้
<laughs> ชงไปเรื่อยมึง <laughs> ไม่ใช่นะลิ้นด้วย
อ๋อไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่เอาดูก็ใช่ครับผม
<laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเก็บฟุตดีกว่างั้นนะ
เนี่ยมันจะเป็นรูของเลือดทุกนั้นมันเป็นเส้นประสาทคือรูนี้
อ๋อคือ
ปล่อย
มีทั้งมีทั้งบนมีทั้งล่าง
นี่ไงนะ เห็นป่ะ
อุ้ยเสียบแล้วสั่นอีกแล้ว
สั่น สั่นตรงตรงตรงเห็นไหมเห็นเห็นสีป่ะ สีเขาจะเปลี่ยนเลยเห็นป่ะ นี่คือทำให้กล้ามเนื้อเขาแบบตายเต็มที่
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ คือเขาตายจริงๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมสีมันจะเป็นสีเหลืองเห็นป่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้จากดำก็กลายเป็นสีขาวแล้ว
มันจะเปลี่ยนสีไปเลยนะครับ
คือเซลล์เขาอะครับมันก็คือเซลล์
อ่า โอ้ยแต่ถ้าสั่นนี่อื้อหือ